ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลสและสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้อง ว่า งัวตัวนี้ที่ผมเปิดแบงไปนี่บ่แม่นงัวเสียครับงัวดีเด้อพี่น้องครับ แล้วก็ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับพี่เพิ่นได้โทรมาสั่งปิดครับพี่น้องครับนี่ครับไหมไทยสวัสดี เอฟ ซี นะครับ นะครับคนขับรถสยุมพรหำหวานพระรานชัยครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ ครับนี่ครับกำลังสิเดินทางไปหนองกี่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ประกันความใหญ่ให้ครับประกันตำหนิให้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้ไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนงัวแม่นี่ครับพี่น้องครับ ไปลาไปคำไปคุณออกลูกตัวแม่เพิ่นเด้อ เลี้ยงง่ายครับงัวบ่เคยกินหัวอาหารจังซี่ครับพี่น้องครับบ่ฝืดบ่ฟัดจับใบได้ครับพี่น้องครับ ไปลงไป ไปน้ำไหมไทยไป นี่ครับเมืองดอกไม้ไทยสูงร้อยเจ็ดสิบโลครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองไทยงัวตัวนี้เหรอครับพี่น้องครับ ผู้จูงสูงร้อยเจ็ดสิบครับพี่น้อง แต่เต็มงัวขึ้นมานี่ก็สร้างน้อยแล้วครับ ครับกำลังเดินทางแล้วครับพี่น้องครับทีมงานขนส่งของเฮาครับ ไปเงินไปเงินยี่หลาไป นี่แท้แน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับผมถึงน้ำเลี้ยนว่าผู้ใดได้ไปเลี้ยงนี่คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ ผมก็ขายบ่แพงขายในราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับ ที่แรกถ้าเปิดไปคลิปนี้ถ้าบ่ได้ขายกับว่าสิไว้เลี้ยงครับพอดี กกราบขอบคุณคุณพี่ทั้ง เอ่ออำเภอหนองกี่ครับ ตำบลหนองอาล่างบ่ครับที่มันแจ้งมาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ สดสดบนรถมีครับที่มาเนาะครับพี่พี่น้องครับ นี่ครับเมืองดอกเขาคอแล้วครับ แปะแปะจูเอ๋ยหลังคาครับพี่น้องครับ ถ้าเพิ่นบ่เดือดร้อนนี่ลีเพิ่นบ่ขายมากครับงวดตัวนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นเดือดร้อนเพิ่นก็เลยขายมากครับพี่น้องครับ ไปลงไปขึ้นแล้ว ไอ้แม่ไทยขึ้นไปจูงเข้าขึ้นเลยง้อมาจูงเข้า ง้อขึ้นยังไงเนาะขึ้นมาจูงกับพี่เนี่ย มันจะเบียดเจ้า มึงเหรอครับ นี่ยืนเทียบง่อยเพิ่นไม่แน่ไม่ได้ จูงเข้าขึ้นไปก่อน ขึ้นทั้งรถเลยเจ้าขึ้นทั้งรถเลย จูงขึ้นทั้งรถเลยง้อมาจูงเข้าไปลงไป พี่น้องครับการเราขึ้นก็ต้องระมัดระวังน้ำครับพี่น้องครับ ไม่ว่าสิดึงเราขึ้นอย่างเดียวต้องให้จังหวะง่วนน้ำครับพี่น้องครับ ทางทางว่าไหมกัน เอามาท้าทายอยู่เลยจูงเข้ามันขึ้นเลยจูงเสียเข้ามันขึ้นเลยไหม เออจูงขึ้นมาเนี่ย เอาจูงขึ้นมาเนี่ย เย่เนี่ยมันตื่นไหมง่วงดีๆไหม ไปลูกไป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  ไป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  ไปแล้วไปแล้วคนจริงแล้ว กำลังเอาขึ้นอยู่ครับพี่น้องครับ ต้องต้องจูงมันขึ้นบนรถเลยแบบพี่พี่พี่เอามาวางก็จูงขึ้นบนรถเลย มันถึงขึ้นให้ สงสัยมันไม่ชอบความรุนแรงวัวตัวนี้ เดี๋ยวค่อยล้างเอาเหยียบขึ้นไปเลย จูงขึ้นไปเลย ไปลูกไป ไม่ได้กับไปดึงเสียกซอยล้อน้ำ ดึงเสียกซอยข้างหน้าเอาเอาเจียวเหล็กข้างบนน่ะ ดึงให้ยังหวาล้อน้ำ ไปลูกไปไปไปขึ้นไปลูก ไปคนเจงไป ไปไปไป ดึงขึ้นไปเลยต้อมง่วงตัวนี้บ่เตะหรอกง่วงหมูอยู่ เออ ครับขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าบางทีทีมงานกับเพิ่งเป็นมือใหม่ครับพี่น้องครับ ผมก็ต้องได้บอกได้ยังเอานี่แหละครับพี่น้องครับ การ ขึ้นง่วมันต้องมี เทคนิคนิดๆหน่อยๆครับต้องมึงนี่ใส่ง่วนำครับพี่น้องครับ นี่ครับง่ายแท้ครับพี่น้องครับขึ้นขึ้นรถไป นี่ครับข้อรถ ข้อรถผม เมตรห้าสิบกว่านี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจูครับพี่น้องครับนี่ครับง่ายแท้ครับ นี่ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอกราบขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงครับพี่น้องครับทั้งหนองกีบุรีรัมย์และกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนทางช่องโดยดีตลอดมาครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นงัวลอยหน่อยลอยไง กา เอฟ ซี ก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับ ทั้งก็กาขายในราคาแบ่งปันด้วยครับพี่น้องครับขายในราคาแบ่งปันส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับ การันตีถือแท้แน่นอนเราก็เป็นงัวดีบ่แม่นงัวเสียเด้อครับพี่น้องครับ ครับมืออื่นก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับมืออื่นมีงัว ไทยแน่ๆไทยลูกผสมบามัน แม่ลูกมาลงคอกประมาณสิบโคมครับพี่น้องครับ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ที่ซื้อบ่ทัน ติดตามผลงานทางช่องได้ครับพี่น้องครับขายวัวราคาแบ่งปัน ส่งฟรีบ่มีมัดจำด้วยครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตา ขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ได้มาอุดหนุนทางคอกน้ำแน่ครับเข้ามาติดตามทางคอกน้ำแน่ครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ